วันนี้ก็มีเรื่องราว
แล้ว
ที่ผู้มีบุญมีบารมีเนี่ยทรงคุณธรรมคุณวิเศษ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตเลย ตอน เจอหลวงปู่ในถ้ำภูเขาควาย
สา
เมืองเรามีภูควาย
โอ้
เมืองไทยภูโค <laughs> ภูโคราช
โคราช
จ้ะกราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ <laughs> ครับผมอาจารย์สมควรทองหล่อ หลายท่านคงรู้จักท่านนะจ๊ะ
ครับผม
อายุ23 ปี
บวก
40 เป็นอาจารย์สอนศิลปะ ปัจจุบันผมก็เกษียณจากงานทางโลกมารับบุญทางธรรม
สา
สาธุ ได้กำลังวาดภาพสีน้ำมันของหลวงปู่วัดปากน้ำอยู่ครับ
สา
สาธุจ้ะ หลวงพ่อครับ ที่หลวงพ่อบอกว่าภูเขาควายเป็นดินแดนเร้นลับมหัศจรรย์นั้น ผมก็มั่นใจว่าเป็นเรื่องจริง 1,000,000%ครับ เพราะเรื่องนี้ มีพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง ผู้เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์พระธาตุศรีจำปา มหารัตนารามอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ครับ
ปัจจุบันท่านอายุ 29 ปี แต่คนเรียกท่านว่าหลวงปู่เพราะท่านมีวิชาแก่กล้า
โอ้
นี่จ้ะ
ครับ
เพราะนั้นอย่าดูหมิ่นภิกษุว่ายังเยาว์
ครับ
อย่าดูหมิ่นกษัตริย์ว่าอายุยังน้อยนะ
ครับ
อย่าดูหมิ่นว่างูพิษ
ตัวนิ่ว
ตัวนิ่วๆนี่นะ <laughs> ล้วนมีฤทธิ์ทั้งสิ้น
ๆครับผม
ซึ่ง ไอ้แค่อายุ29 คนก็เรียกท่านว่าหลวงปู่เพราะท่านมีปัตตบะมีวิชาแก่กล้า ซึ่งท่านก็ได้เล่าประสบการณ์ที่ท่านเคยไปเรียนวิชากับหลวงปู่ นี่อันนี้หลวงปู่ตัวจริงนะจ๊ะ ในถ้ำภูเขาควายมาให้ผมฟังครับ ในสมัยที่ท่านยังเด็ก ท่านเกือบตายมา2 ครั้ง คือครั้งแรกประมาณ5 ขวบ5จำไม่ดีนะจ๊ะ ท่านป่วยหนัก จนหมดสติ หมอก็บอกว่า ท่าน ตายแล้ว แต่ท่านก็พูดเพิ่มเติมว่า แล้วท่านก็พูดเพิ่มเติมว่า ช่วงนั้นกายละเอียดของท่าน ก็ได้หลุดออกจากร่าง แล้วก็พยายามจะกลับเข้าร่างตัวเองแต่เข้าไม่ได้
โอ้
ตอน5 ขวบกายละเอียดหลุดออกไปแล้วพยายามจะเข้าร่างแต่เข้าไม่ได้
ครับ
จนกายละเอียดของท่านก็เดินสเปะสปะไปเจอกับหลวงปู่รูปหนึ่ง
อ่า
กายละเอียดนะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งหลวงปู่รูปนั้นก็บอกว่า จะช่วยให้ เจ้ากลับเข้าร่างได้ แต่พอกลับไปแล้วเจ้าต้องไปบวชนะ
อ๋อ
มีข้อแม้อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับผม
หลวงปู่รูปนั้นเนี่ยนะจ๊ะ บอกกายละเอียดซึ่งท่านจำแม่นมากเลย
ครับ
ไม่เชื่อเรา <laughs> เอากายละเอียดออกไปนี่นะ
อ๋อเราเชื่อครับเชื่อ
เอาเชื่อนะโอเค เอาเชื่อเชื่อเชื่องั้นอยู่ที่เดิมดีแล้ว
เชื่อ เชื่อครับ
งี้นะ แล้วท่านก็ฟื้นจริงๆครับ แต่ พอวันเวลาผ่านไปเนี่ย ท่านก็ลืมเรื่องที่ได้สัญญาไว้ว่าจะบวช
อ๋อ
ก็จะลืมว่าท่าน5 ขวบเด็กก็คือ
เด็ก
เด็กจ้ะ จนกระทั่งต่อมาท่านอายุได้7 ขวบ นี่5 7นี่นะ
ครับผม
จำให้แม่นนะ
ครับ
เพราะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่สำคัญของท่าน
ใช่ครับ
ท่านก็เล่นซน จนตกต้นไม้แล้วหมดสติไป
อ่า
แล้วกายละเอียดก็หลุดมาอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว
อีกแล้ว
โอ้
แปลว่าไอ้จุดเชื่อมไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
ครับ
หลุดง่าย
ครับผม
เอาวิบากคงเยอะ
ครับ
นักเรียนเราเรียน เรื่อง case study มาหลายเคสแล้ว
ครับผม
นึกออกใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อครับ
ตกจากต้นไม้หมดสติและกายละเอียดก็หลุดมาอีกครั้งครับ แล้วก็กายละเอียดท่านก็มาเจอหลวงปู่รูปเดิมอีก
โอ้
ในภวังค์คือในช่วงที่เป็นกายละเอียด
ครับ
แต่พอคราวนี้หลวงปู่ท่านนั้นท่านก็เอ็ดเอา
อ้าว
ก็ข้าบอกเองแล้ว ว่าให้ไปบวช
ครับ
คราวนี้แต่ฝืนแล้วต้องบวชไม่สึกนะ
เอาซะ
ทุ คราวที่แล้วยังไม่มีคำหลัง
ครับผม
นี่นะ คราวนี้ย้ำแล้วบวชไม่สึกนะ
ครับผม
ซึ่งท่านก็ตกปากรับคำครับ จากท่านก็นั้นท่านก็มาไตร่ตรองดู 5 7แล้วนี่
57
อีกทีคงไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เลยบวชตามสัญญา
สาธุ
ที่ให้ไว้กับหลวงปู่นี่จ้ะ แล้วก็ย้ายไปอยู่วัด ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย ก็บวชเป็นสามเณร
ครับ
จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งขณะที่สามเณรนั่งอยู่ริมแม่น้ำโขง เกิด แต่เราอย่าเพิ่งเลียนแบบนะจ๊ะอันนี้เป็นความคิด เฉพาะผู้มีบารมีนะ
ครับผม
เกิดความคิดแวบขึ้นมาว่าอยากจะข้ามไปฝั่งลาว
เออ
ซึ่งอายุขนาดนี้ก็ถือไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยต้องบุญเก่าบรรดานะจ๊ะ ซึ่งขณะคิดเพลินๆอยู่ดีๆก็มีพระรูปหนึ่ง
อ่า
พายเรือข้ามแม่น้ำโขงมาจากฝั่งลาว
โอ้
เอาแล้วนี่นะ
โอ้โห
แล้วมาถามสามเณรว่า อยากไปฝั่งโน้นไหมล่ะ
โอ้
ถ้าเราเจออย่างนี้เราจะตอบว่าไง
ไป
<laughs> ฝั่งโน้นน่ะ มีอะไรดีๆเยอะนะ
นี่
นี่ พระองค์นั้นนะจ๊ะ ซึ่งไม่ได้รู้จักกันนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีพระ
ครับ
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
เอ๊ะไกลไหมจ๊ะฝั่งนะมองเห็นใครนั่งอยู่ริมฝั่งไหมจ๊ะใครเคยไปมั้ง
ไม่เอก
ไม่ค่อยเห็นเนี่ยจ๊ะ อันนี้ปุ๊บปั๊บ มาเลยในช่วงจังหวะ กำลังลำพึง
ครับ
ซึ่งสามเณรก็ บอกกับท่านไปว่าอยากไป แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ จากนั้นพระที่พายเรือมาก็ท่านก็ง่ายๆ ท่านก็บอกว่าเอางั้น เอาไว้อยากไปเมื่อไหร่จะมารับกันแล้วกัน ทำไมมีบุญอย่างเนาะ ซึ่งพอสามเณรฟังดังนั้นก็ งงครับ เพราะพระรูปนั้น ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าสามเณรอยากจะไปเมื่อไหร่
ครับเออ
อ้าวครับนี่ไง แค่นึกคิดฝั่งนี้ท่านยังรู้เลยนะ
ครับ
เนื่องจากสามเณรและพระที่พายเรือมาเนี่ย ที่พายเรือมาหา ก็ไม่มีโทรศัพท์
ครับ
อีเมลหรือ Facebook นี่นะจ๊ะ ที่จะสื่อสารอะไรถึงกันได้ แต่นับจากนั้นไม่กี่วันนะจ๊ะ นับจากนั้นไม่กี่วันอยู่ๆสามเณรก็เป็นอะไรก็ไม่ทราบ ก็คือเกิดอยากจะข้ามไปฝั่งลาวขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ยกร่างแล้ว
ครับ
อยากไปจริงๆซึ่งพอคิดอย่างนี้เท่านั้นแหละครับ
โอ้
พระรูปเดิม
นี่
ก็พายเรือข้ามจากฝั่งลาวมารับสามเณรไปทันที
สา
สาธุจ้าโอ นี่ เพราะนั้นตรงนั้นเล็งให้ดีนะแต่ถ้าเห็นยาวๆว่ายก็อย่าเพิ่งไปนะ
ครับ
แต่ถ้าพายเรือมา ดูว่าเป็นพระหรือเปล่าต้องดูให้ดีนะจ๊ะ ตรงนั้นต้องดูให้ดีนะ ก็มารับสามเณรไปทันทีจากนั้นก็พาสามเณรเดินเข้าไปในป่าลึกมากเลย ลึกมาก
โอ้
ในระดับจนสามเณรจำเส้นทางอะไรไม่ได้
โอ้
หนึ่งทางไม่เคยไป
ครับ
สองเป็นเด็ก
ครับ
สามมันลึกมาก จำไม่ได้
ครับ
แล้วพอตกดึกพระรูปนั้นก็นำสามเณรปักกลดนั่งกรรมฐานด้วยกันอยู่ครู่หนึ่ง แต่คนละองค์กับหลวงปู่ ตอนอายุ57นะจ๊ะ
ครับผม
คนละองค์กันนะ
ครับ
พอตกดึกพระรูปนั้นก็นำสามเณรปักกลดนั่งกรรมฐานด้วยกันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วท่านก็ ลืมตาขึ้น มาบอกสามเณรว่า ให้รออยู่ที่นี่ก่อนนะ เพราะท่านต้องรีบไปดูอาการโยมแม่ด่วน
อ่า
คือพระองค์นี้พายเรือไปรับสามเณร
ครับ
ที่นึก
อยากจะ
อย่างมุ่งมั่นอยากจะไปฟังลาวใช่ไหมจ๊ะ ท่านก็พายเรือมารับแปลว่าท่าน รู้วาระจิต มีญาณทัศนะ รับแล้วก็พาไป <laughs> เข้า ป่าลึกไปเลย
มอ
และลึกมากๆในระดับที่สามเณรจำเส้นทางไม่ได้
ครับ
หรือแม้แต่ใครก็คงลึกขนาดนั้นคงไม่ได้
ครับ
แล้วก็ คือไปถึงจนดึกน่ะ
ครับ
ในระดับที่ความมืดก็มาบดบังเส้นทางแล้ว
ครับผม
ให้เณรจำไม่ได้แล้ว
ครับผม
ที่จะกลับ
เออ
เพราะนั้น
คิดดูให้ดี
มีต้องอยู่ตรงนั้นสถานเดียว
ครับ
เพราะไม่ทราบจะกลับไง
ครับผม
ท่านเล่นพาเดินถึงดึกเลย
ใช่
พอตกดึกท่านก็สอนกรรมฐาน
ครับ
นำสามเณรปักกลด นั่งกรรมฐานก็สอนวิธีอยู่ธุดงค์อะไรต่างๆวิธีบำเพ็ญกรรมฐาน
ครับ
และท่านก็ นั่ง
ครับ
บำเพ็ญด้วยกันคือพูดง่ายๆอยู่เป็นเพื่อน
ครับ
เหมือนกำลังฝึก อบรม
ครับ
แล้วอยู่ๆกำลังหลับตาอยู่ๆท่านก็ลืมตาขึ้นแล้วบอก
อ่า ครับผม
เณรรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอ้โห
<laughs> เพราะต้องรีบไปดูอาการโยมแม่ด่วน
โอ้
ซึ่งไม่ทราบว่าโยมแม่
ที่ไหนอย่างไร
<laughs> หนึ่งอยู่ที่ไหน
อย่างไร
สอง มีอาการอย่างไรเพราะไม่เคยเล่าเลย
ครับผม
<laughs> เนื่องจากเป็นวันเดียวกัน
ใช่
<laughs> อยู่ๆวันเหตุการณ์มาปุ๊บปั๊บ
อ่า
ปุ๊บปั๊บพายเรือข้ามมา
อ่า
ปุ๊บปั๊บรับสามเณรข้ามไปปุ๊บปั๊บพาเดินเข้าไปในป่า
อ่า ครับ
ปุ๊บปั๊บตกดึก
จะไปดูโยมแม่
<laughs> ยังจะจับนั่งธรรมะ <laughs> ตะกรดกรรมฐาน <laughs> แล้วก็สอนกรรมฐานสอนจนกระทั่ง เณรเข้าใจไหมอะไรน่าจะอย่างนี้นะเพราะก็ไม่ได้ลงรายละเอียด ต้องงี้บวชเป็นสามเณรแล้ว <laughs> ต้องมาเป็นสมณธรรมเราเป็นตึกเถาเรากองสมณะ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเราเป็นสามเณรเนี่ยเราก็ต้องเอาขนาดเราลำพึงข้ามโขง
ใช่ มาเลย
<laughs> ยังมาเนี่ยแล้วไม่ใช่ทีเดียว
สองที
สองที ชัวร์นะไหม
ชัวร์
<laughs> นี่ไงชัวร์ไหมจ๊ะ
ชัวร์
ชัวร์ว่าท่านทรงอภิญญา รู้วาระจิต <laughs> เพราะฉะนั้นพอ ท่านก็คง อะไรล่ะมีภารกิจแค่นี้
ครับ
และอาจจะ ส่งต่อ
อ่า
หรือไม่ก็ให้สามเณร ฝึกเรียนรู้เพราะคงดูบารมีของสามเณร
ครับ เออ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
ว่าสามเณรเนี่ยต้องมาเส้นทางนี้
ครับ
เราจะอยู่ตรงนี้โดยไปได้
โอ้
อะไรเงี้ยเนาะน่าจะอันนี้ใช้สันนิษฐานวิทยา นักเรียนต้องหัดอย่างนี้มึงสิจ๊ะ
ครับผมครับ
ว่าน่าจะอย่างนี้น่าจะอย่างนี้อย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
ไม่งั้นจะปุ๊บปั๊บ <laughs> จะไปดูอาการโยมแม่ทำไม
ครับผม
ด่วน
ครับ
บอกโยมแม่ ไม่ทราบเป็นไร <laughs> พอบอกเงี้ยสามเณรนี่
ครับผม
จะล้างเหนียวล้างไว้ไหม
ไม่ได้
เรื่องสำคัญนะเรื่องโยมแม่ของท่านเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ไปใช่ไหมจ๊ะ แล้วท่านก็บอกเณรอยู่นี่ก่อน
โอ้
<laughs> เณรก็คงจะต้องมีความหวังอ่ะเดี๋ยวท่านไปเดี๋ยวท่านก็
กลับมา
คงกลับมาอย่างนี้เนาะ <laughs> ไม่งั้นเณรจะอยู่ตรงนั้นได้ไง
ใช่
แล้วท่านก็เดินไป เดินไปไม่กี่ก้าวก็หายแวบไปเลย
อ่า
ท่านยังจำวันนั้นได้ว่า เร็วมากเหลือเกิน ที่เดินปั๊บหายไปเลย
โอ้
หนึ่งอาจจะเป็นความมืด
ครับ
<laughs> สอง สามเณรอาจจะต้องสังเกตดูตลอด อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนจะทางใจ
ครับ
เราต้องสมมติเราเป็นสามเณรบางที
ได้
นี่นะ
เดินไปทางไหนก็เดิน
ใช่เผื่อจะมาไงแต่อย่างน้อยเราก็ต้องเดินไปตาม
ใช่
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่
มันต้องสันนิษฐานวิทยามั่ง
ครับผม
ครั้งก็หายแวบไปจนสามเณร ไม่ทันตั้งตัวเอ๊ะทำไมท่านหายไปไหน
อ่า
คือ จริงๆแล้วเณรก็ไม่ใช่ว่าอยากจะอยู่ตรงนั้นตลอด <laughs> ตามลำพังเพราะไม่คุ้นเคยเลยแล้วดึกด้วยแล้วก็เด็กด้วย
ใช่
หนึ่งเด็กตัวท่านเองเป็นเด็กสองมันดึกสามลึก
ลึก
สี่ คนเดียว
ก็เดียว
เปลี่ยวมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ก็พยายามจะเหนี่ยวรั้งไว้ถ้าหากท่านไม่แวบหายไป
เออ
แต่ว่า เหนี่ยวรั้งไม่ทัน
เออ
อย่างน้อยก็เดี๋ยวขอเณรไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะก็มันดึกนะ
อ่า
<laughs> เมื่อเหนี่ยวรั้งท่านไม่ได้เพราะท่านหายไปแล้วไม่ทราบจะ พูดกับใครใช่ไหมจ๊ะ ทำให้สามเณรต้องจำใจปักกลดอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าลึก
โอ้โห
นี่เรานึกถึงหัวใจของสามเณร ที่ทั้งมืด <laughs> ทั้งน่ากลัว
ครับ
เพราะว่าเสียงของป่าเนี่ยในยามดึกนี่ไม่ธรรมดานี่นะ <laughs> แค่ลมพัดมาก็ไม่ธรรมดา พัดใบไม้ไหว <laughs> หรือเสียงกรอบแกบกรอบแกบ
เออ
ซึ่งเป็นเรื่องปกติของสัตว์ที่หากินตอนกลางคืน
ครับ
ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ที่ทั้งมืดทั้งน่ากลัว และทันใดนั้นเองนี่ สามเณร <laughs> สามเณรก็ได้กลิ่น
อ่า
เอาแล้ว
โอ้
ลอยมา แตะจมูก
นี่
<laughs> คือสัมผัสเบาๆ ถ้า <laughs> เตะจมูกมันจะรุนแรง
มันจะผางเลย
เขาเขียนเตะ
ใช่แล้วเตะครับเตะก็ผางเลยอะ
เอาแค่แตะเนาะ
ใช่
โอ้ นี่ก็ดูสิตก เขาแค่ใช้เตะอ่ะ สระเอนะไม่ใช่สระแอ รุนแรงเนาะ มาเตะจมูก
ครับ
แต่เขาใช้ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่ากลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นหอม
อ่า
เป็นกลิ่นสาบที่เหม็นมาก
โอ้
นี่จ้ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่แต่แล้วแหละ งั้นโอเคผู้เขียนมาถูกต้อง
ครับ
นี่นะ <laughs> ทำให้สามเณรก็กลัวกลัวไหมถ้าเราเป็นสามเณรจนตัวสั่นเลยครับ
โอ้
แต่ก็ต้อง จำต้องอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทนอดทนดมกลิ่นไว้
ครับ
ทำต้องกลิ่นยังทวีความเหม็นรุนแรงขึ้นทุกที
โอ้
<laughs> สามเณรจึงเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความโมโห
อ้าว
โมโหนะ จนคิดว่าเป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกัน
ครับ
พอคิดอย่างนี้ก็ เอามือ
เปิดกด
เปิด <laughs> เปิดกลด
โอ้
ออกมาทันทีแล้วก็
ไปตามทาง
แทบจะช็อกกระดิ่งเลย
เออ
นี่นะจ๊ะ เพราะ เจอเสือตัวใหญ่
โอ้
แค่นี้ก็เหลือเฟือ นั่งอยู่ข้างๆกลด
อ่า
มันนั่งเป็นเพื่อน ในระยะประชิด
โอ้
จน ทำให้ ซึ่งในขณะนั้นนะจ๊ะขณะ ต่างคนต่างเจออย่างกระทันหัน ต่างก็ตกใจด้วยกันทั้งคู่
เสือก็ตกใจ
สามเณรก็ตกใจ เสือก็ตกใจสุดขีดเหมือนกัน ใช้ได้นะเสือตกใจ ทำให้งานนี้ต่างคนต่างก็
เฮ้เลย
วิ่งป่าราบไปเลย แต่ว่าไปคนละทิศคนละทาง จนสามเณรเหนื่อยหมดแรงแล้วก็พลอยหลับไปเลย
โอ้
ใต้พุ่มหวายจนถึงรุ่งเช้า
โอ้
อย่าลืมหนึ่งท่านเด็ก
ครับ
สองมันดึกสาม
หมดแรง
<laughs> เหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ
ครับ โอ้
แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ครับ
เพลียเลยหลับไปเลย หลับอยู่ใต้พุ่มหวายจนถึงรุ่งเช้า แต่ในขณะที่สามเณรกำลังหลับอยู่ดีๆ ก็เอาอีกแล้วครับ คืออยู่ๆก็ได้ยินเสียง ดังกรอบแกรบกรอบแกรบ <laughs> อยู่เหนือศีรษะ พร้อมกับมีน้ำหยดลงมาใส่หน้า
เออ
ใส่ตาเปียกไปหมดเลย
โอ้
จนทำให้สามเณรที่กำลังหลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย
โอ้
เนี่ยชีวิตในป่าอย่างนี้นะจ๊ะ จากนั้นสามเณรก็ลืมตาขึ้น แล้วก็แทบช็อกอีกแล้วครับ เพราะเห็น
งู
ช้างป่าตัวใหญ่
โอ้
กำลังมากระซวก กินลูกหวายด้วยความหิวโหย
อ๋อ
คือมันก็มาทำมาหากินตามปกติ แต่ว่า เราไปนอนใต้นั้นต่างหาก นี่นะ
ครับ
กินลูกหวายด้วยความหิวโหยแล้วก็น้ำลายช้างก็หยดใส่ศีรษะสามเณร ดังแหมะแหมะ แต่ด้วยความกลัวสามเณรยังพยายามอยู่ในความสงบ
ครับ
ไม่กระดุกกระดิกเลย ราวกับไม่หายใจ เพื่อรอเวลาให้ช้างกินจนอิ่มหนำสำราญก่อน แล้วก็จากกันไปอย่างสันติภาพ แล้วพอช้างไปสามเณรก็ ไม่รอช้าครับ เพราะไม่อยากจะอยู่ในป่านี้อีกแล้ว จึงรีบหาทางออกจนกระทั่ง มาพบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง จากนั้นก็ขอร้องให้ชาวบ้านช่วยพากลับสู่ฝั่งไทยด่วน เพราะตอนนี้สามเณรคิดถึงมากเลย คิดถึงฝั่งไทยเต็มแก่แล้ว แต่เนื่องจากชาวบ้านก็ไม่รู้จักทาง จึงมาส่งสามเณรแค่ครึ่งทาง
เออ
แล้วก็บอกสามเณรว่าให้เดินต่อไป สามเณรก็เดินไปเรื่อยๆไม่ทราบจะทำยังไงเพราะเขาไม่มาส่งต่อแล้วก็ต้องช่วยตัวเอง จนก็ต้องไปเดินไปถึง ตีนเขาภูควาย
โอ้
นี่แล้วก็ไปเจอถ้ำ แล้วจู่ๆก็มีชายสูงวัย นี่นะจ๊ะ
ครับ
หน้าตาสะอาดสะอ้าน ผิวขาว มีหนวด และผมยาวเป็นสีดำถึงกลางหลัง
โอ้
นุ่งห่มผ้าหนาหนา สีคล้ำคล้ำ คล้ำกว่าสีกลัก แต่ไม่ใช่พระ
อ๋อ
เดินออกมา
โอ้
นี่นะจ๊ะ อยากดูหน้าท่านไหม
อยากดูครับ
ไม่ใช่พระนะ
อ่า แล้วนี่
นี่แล้วท่านก็บอกชื่อ ว่าท่านชื่อ เขาเรียกท่านว่า ปู่สิงขอนชายสูงวัยหน้าตาสะอาดสะอ้านผิวขาวมีหนวดและผมยาว แต่ในภาพนี้หนวดไม่มีแล้วนะ ถึงกลางหลังนุ่งห่มผ้าหนาๆมีแต่ผมยาว
ครับ
สีคล้ำกับสีกลักแต่ไม่ใช่พระเดินออกมานี่ใช่
โอ้
นี่ใช่ อันนี้ไม่มีหนวดแล้ว
ครับ
มีแต่ผมยาวนะจ๊ะ ซึ่งท่านก็ได้บอกกับสามเณรว่าให้อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวตามให้ดีนะจ๊ะ
ครับ
ท่านบอกให้สามเณรอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนเพราะหลวงปู่ให้รอที่นี่
อ่า
ไม่แล้ว
มาแล้วโอ้
ไม่ทราบองค์ไหนนะ
ครับผม
แล้วหลวงปู่องค์ไหนก็ไม่ทราบนะ
ครับ
พอสามเณรได้ฟังอย่างนั้นก็งงครับว่าหลวงปู่ไหน
ครับเออ
เพราะสามเณรไม่เคยนัดอะไรกับใครไว้เลย จากนั้นชายสูงวัยหรือปู่สิงห์ขอนก็ถามสามเณรว่า หิวหรือยัง เพราะท่านใจดีมากนะ อยากฉันอะไรล่ะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นสามเณรก็ตอบว่า อยากฉันข้าวเหนียวกับไก่ย่าง และทันใดนั้นเองท่านก็ หันหน้าคือหันตัวท่านของท่าน
ครับ
ภูสิงหอนนั่นนะจ๊ะ เข้า ฝาผนังถ้ำทึบๆที่เป็นหินตันๆเนี่ย ไม่มีช่องไม่มีอะไรเลยนึกตามออกไหมจ๊ะเป็นหินตันๆเนี่ยไม่มีช่องเลย ดูเหมือนว่าท่าน ยื่นมือเข้าไปในผนัง ที่ตัน
ครับ
ไปล้วงเอาไก่ย่างแล้วข้าวเหนียวร้อนๆร้อนๆด้วย ที่ห่อใบตองออกมาให้สามเณร นี่จะ ท่านหันไปทาง ผนังหินตัน แล้วมือล้วงเข้าไป ในหินตันๆนั่น แล้วเอาไก่ย่างข้าวเหนียวร้อนๆห่อใบตองมาให้สามเณร ทำให้สามเณรตะลึงมากเลยครับ คือไหนตะลึงว่าหลวงปู่ท่านได้คอยที่นี่ และแถมเจอนี่ข้าวเหนียวไก่ย่าง จากผนังแล้วก็ร้อนๆด้วย นี่จ้ะ ทำให้สามเณรตะลึงมากเลยครับว่าเป็นไปได้อย่างไรเพราะฝาผนังถ้ำไม่มีซอกหลืบทะลุกลวงอะไรเลย แต่อยู่ๆก็มีไก่ย่างและข้าวเหนียวร้อนๆออกมาได้ แต่แม้สามเณรจะตะลึงมากขนาดไหนก็ไม่รอช้าครับ <laughs> ต้องฉันเลยเพราะหิวมาก รีบฉันจนเรียบไปเลยด้วยความอร่อยอร่อยจากนั้นชายสูงวัยก็ให้สามเณรพักอยู่ที่นี่ เพื่อรอเรียนวิชากับหลวงปู่ พอ7 วันผ่านไปปรากฏว่า มีหลวงปู่รูปหนึ่ง ที่ชายสูงวัยพูดถึงก็กลับมาที่ถ้ำจริงๆแล้วครับ ซึ่งพอสามเณรเจอหลวงปู่องค์นั้น ก็ตะลึงมากเลยครับ เพราะเป็นหลวงปู่รูปเดียวกับที่ สามเณรเห็นในภวังค์ ที่บอกให้สามเณรบวชตอนใกล้ตาย2 ครั้ง
โอ้
เป็นองค์เดียวกัน
โอ้
จากนั้นสามเณรก็ได้เริ่มเรียนวิชากับหลวงปู่ท่านนั้น อยู่3 ปี
โอ้
และหลวงปู่ท่านนี้ต่อมาก็ทราบชื่อท่าน ว่าท่านชื่อหลวงปู่เทพโลกุดร
โอ้
นี่จ้ะจากประวัติมีคนบอกว่าคนเล่าต่อนะจ๊ะว่า ท่านอายุยืนยาวมา 2,000 กว่าปีแล้ว <laughs> และท่านจะ อยู่รอพระศรีอริยเมตไตร คือจะยืนยาวต่อไป คือจะอยู่ไปบรรลุธรรมในยุคนั้น และหลังจากที่สามเณรเรียนวิชาเสร็จ3 ปีนะจ๊ะ ที่อยู่ที่ถ้ำ3 ปี ก็ธุดงค์ไปยังที่ต่างๆก็ฝึกละฝึกการเดินธุดงค์ฝึกวิชาฝึกอะไรตามลำพังละ เพราะว่าเริ่มโตขึ้น ก็เดินธุดงค์ไป ทั่วเลยทั้งลาวพม่าเขมรแล้วก็กลับมาสร้างสำนักสงฆ์สำหรับปฏิบัติธรรมที่ประเทศไทย นี่ก็เล่าโดยย่อให้ฟังอย่างนี้เลยจ้ะถ้าอยากจะฟังต่อก็ต้องติดตามกันตอนต่อไป